อยงไรเรื่องเฮือนทงน่งนก็เพิ่อนโทรมาบอกอยู่บอเพิเ่นโทรมาบอกอยู่เนาะแต่ว่าเพื่อนกระถามถามือกเรแหละวงคบนะเจ้ามากักเป็นบานคู่หรือบานเดียวอันนี้นะอันนี้บานประตูมั้านี่บานเดียวเนาะโอ้มกักแบบวงเดียววงเนเออแต่ว่าเพื่อนน้องปูปลาเน,นี่ยแต่ว่ามันเป็นคู่หรือว่าเป็นบานเดียวเนาะน่ะเบกิก เหยียบเหยียบจุงสูงเปิดภาพขึ้นมาแล้วกี่ฝุ่นควันกุ๊กุ้มอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสองสามมื้อแล้วพี่น้องเลยแต่ว่ามีลมพายุแห้งเนาะ หัวลมเริ่มออกเนาะอากาศเริ่มเปลี่ยนหนาวแล้วได้พี่น้องเลยเนาะจังได้กะรอักษาสุขภาพกันในเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็อยู่บ้านนาแพกคือเกาเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านอยู่เพื่อนอ่าน่องมูเพื่อนนะตอนนี้ก็ได้พี่น้องเลยโอ้ยเนาะเอฟซีเพื่อนในวาย่านอ่าดินบ็อกย่านเพื่อนน้องมูเป็นมันอยู่พี่น้องเลย ที <Pil> mm ่บ hmm. ่มีผพูดดำเนินต่อบ่เนาะงบอตาเนาะพี่ชัดจักสิว่าจังได๋แหละพี่น้องเองยทางบอตาเองแะเนาะจักรีว่าจังได๋เพราะว่าบ่มีผูู้ดถามมาดีเนาะแต่เดืองน้องโมพี่น้องเงยอ่ากะมีทอทางไอหักเนาะน้องหมู่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเองยยังติดต่อยังถามอยู่อ่าเรื่องค่าเฮค่าไแล้วก็บเป็นนั่นวงกบวงกบมันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ่าเฮ้ยไซก็ถามให้แล้วนะพี่น้องเนาะยังเดี๋ยววงกบมันนี่เดี๋ยวบอต้าจะส่งไปถามเพื่อนโยว่าถามเพื่อนเรื่อยเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพื่อนเช็คให้เพราะว่าเขากับจื้อบอด้าเนี่ยพี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อนสาวตานี่ล่าสุดนี่ก็ว่าวงตัวนิดประตูวงเยียบมันเงอนไผ่ฮะว่าสี่เศษพี่น้องพียพูดถึงว่าแพงอยู่เนาะ อนะยังไงกะขอาการทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีแคนเบิร์สสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบอยอยู่ทางฝั่งลาฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนะพี่น้องเลยยังไกะเขามาเบิ่งมาชมนะนเนาะสวยกุไลกุเซ่เป็นกําลังแห้งใจทางบาตาเนี่เด้อนะพี่น้องเด้อบอมีกำลังใจคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะก่อนพี่น้องเลยเมื่อนี้เนาะทางอาอเพิ่นก็นให้บอตาถาบเนาะวุ้งก,กบ อย่งเนาะมีวงกบอ่าใหญ่นี่คือว่าวงกบ4ยืนบ่เนาะอ่าวงกบใหญ่นี่พี่น้องเยอ่าวง1ละกประตูวงเยี่ยมเนาะประตูวงเยี่ยมก็นับเอาเลยพี่น้องเนาะ1ปอง2ปอง3ปอง4ปอง5ปอง6ปองเนาะ7ปอง8ปองนับตามห้องโหนะสิบ่ใช้แต่ละห้องก1 2 3 4 5 6 7เนาะ8มันต้องได้ใด้าน แล้วก็นะบุงยืนบุงใหญ่แันนี้อา่การทางให้เพื่อว่ามันเป็นองค์กบใบเดียวเนาะหรือบานเดียวโอ้โหเนาะสายไฟสายไฟสายพันนะพี่น้องเลยถือว่าย้ายยุกนะมาดายุกเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้เออนะท้าว่าพันเกี่ยวใช่กันหรืซื้อ มันก็คือเว่ยแตกต่างก,กันไปนะครับสายไฟแต่เชิงนะเอออ่ากําลังหุน้องมวยสายพัานสายเฮือนของเจ้านะ่ะเนาะโดยสบายดีเด้อสวายดีทาไมเว้ยเนาะอูขาดได้แต่มันก็่ายอยู่ดีเนาะที่พ่นว่าสายผัานใครไปดีวะเลย่พิ่นดว่าคือเฮือนเจ้าเออ คือว่าเป็นน้ำสายผัดนี่บ่ใช่จังไฟบ่แห้งเนาะโบแม่มันก็เป็นสองสายแต่คนยันมันยานี่ผันกันมไหมเออคนพันกันเข้าไม้เชื่อโดยมันก็เป็นสองสายมันรำคาญน่าเนาะโบมันไม่นุ่ยดิเนาะใหญ่นึงทั้งสามโบใหญ่สุดว่าสักหนาบ้าดบาดโทรถามมาหันว่าเพื่อนน้องมูอหันโดยว่าเพื่อนน้องมูอก็ใหญ่แล้วเนาะคลืออยู่แต่คนยันมันยานี่คนผันกันไหมคนไกลอืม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 คนี้ก็ยังยานบอกว่า เรือว่าไหลลักอันไม่ยอมใหครับไปห่วยขาดได้เนาะบ่่ออยูบ่เกิดนะแตกแดียแกฝนแค่เดียวก็ล่มเลยทีแตะกี้นั้นเป็นแยกชองสายนะนี่แต่ว่าเรือว่าสายนี่คนชื่อต่างหากว่อันนี้สายมันอยู่ในเพื่อนเขาเองเออมันผ่านแล้วมันล้มผัดอยู่ขึ้นได้ตะกี้ก็ผ่านกันบ่เดีแดงว่า โบน้อยได้พีแดงน้อยใช่ไหมโบน้อยใหญ่ได้ใช่นีมก็ได้ถ้าว่าทำนี่อย่าลีได้โอ้ยถ้าว่าใหญ่งทำนี่หนูว่ทู้ระยะไฟมาหันแต่แถมลงไฟจะจ่อหน่แหงบ่ห้อเนาะอ่ไฟเครื่องมูอนี่มันเป็นไฟไก่ไฟไก่ปุ๊บทรงมาที่ผมบาดเท้าบัดโบมีหมอเพิ่มหมอยังแบบเนาะมันเลยเแถมมาแหง ย่งไเรื่องเฮือนทังอ้เพิ่นโทรมาบอกอยู่บอเพิ่นโทรมาบอกอยู่เนาะแต่ว่าเพื่อนกระถามถามเมือก้เราแหละวงคบนะเจ้ามักเป็นบานคู่หรือบานเดียวอันนี้นะอันบบานประตูกันนีวบานเดียวเนาะโอ้มักแบบวงเดียววงเนี่ยแต่ว่าเพื่อนน้องปูปลานี่แต่ว่ามันเป็นคู่หรือว่าเป็นบานเดียวเนาะเนะเบิก ยาวสูงเนาะนะแต่แต่แต่น like, ่ะโดยแต่คแต่ว่าคือเจ้านี่แต่ว่ามาเป็นใบเดียวเนาะอคือเอิ้นสตาร์เปนเอิ้นบานคูะเนาะบานคูเออองถามึงยูดอกว่าอ้ายเพิ่นส่งรายการมาอยู่อ่าแต่ว่ายังบ่ได้ถามให้เนาะเพิ่นอยากู้แล้วคุ้มราคาเบิบางอ่าอื่นได้สน้องหมูสมแจดแน่เนาะ อเอ้สิก็มีแต่ว่าอยากให้เฮ็ดให้อยากให้เฮ็ดให้เนาะสงสารด้วยเชีวพี่น้องเลยสงสารก็มีทั้งเดียวแ,แล้วเนาะมีแต่ซอยชอยชมทบกันเข้ามาแล้วพี่น้องผมจังพอไวเงินผะู้อ,อ,อ,อื่นคือแล้วไปแล้วป้าจันเงินน้องโอ้ป้าขึ้นไปเฮ็ดโอ้ยเนาคะแนนมีผู้ซอยมาดอกพี่น้องเลยเฮ็ดพี่แกนแต่ว่า ่เขาลุ้งทางเพื่นกับพ่อไม่ร้อยเลยเนาะโ,โอเคเ่นาะย,ยังบุ่งเดินใช่ไ่มคือไอ้เพื่นซอยวงกบเนาะมันยังเล็กด้วบ่อยยังเล็กเล็กกระปุลเล็กกะปุลกับแฮกับช้าย,ยแต่แฮซ้ายนี่ไอ้เพิ่นก็ถามแล้วเนาะคือว่าไงนี่เพิ่นเนี่ยคู่ราคานะี่ยแต่ละอันนะพี่น้องนะเนาะเพิ่นคู่ราคาราคาราคาเลยเพิ่นจังสีพิจารณาเบิ้งนะ พราะว่ามันมันบ่มีหลายคนก็เฮือนน้องหมูใช่อ่าสังกสีทางพ่ออมพรกับแม่ติ๊กเนาะเพิ่นช่วยน้องเรื่องไม้เรื่องหยังก็อ้ายเราเนาะนับแต่ตั้งเฮือนบ่หรือว่ามีผู้ใดอีกอยู่บ่เฮือนจะเออมันลเนาะจักแนวดด้พี่น้องเจ้าก็ายลงดูอบ่ายอยู่ายอยู่โดตมีผู้ใดถามจ้อย เด้อเนาะย <c oughs> ังไดฉันยีว่ายังไดเนาะโอ้ยเป็นน้ำซุกมันบกุกคือนมูนีบ,อ,บอ,อว่าตาว่าเนาะโยเห็นไรได้บอไปแล้วมันมันบุกเห็นเล่าที่เคยก่อนนะี <c oughs> ่เจ็ดเจ็ดคูณเจ็ดเจ็ดคูณสิบสองเลยนะเจะนะ้ะเนาะเจ็ดคูณสิบสองเป็นสซตาเนาะโอ้คูณเก้า ใครใครใก่ไข่รห like ันไข่ไก่ไข่รหันใช่อ่ามันมันมันเป็นช่วงตางรางที่ใดแถวมันคือใหญ่อีกบบบแต่ว่ามันต่้มแต่ว่ามันต่มเห็นจังนะก่อขึ้นกับผูสูงแบบนี้ทางเขาลุงช่างเพิ่นเพิ่นอ่าว่าจังไดใช่ช่ว่าคืออันอันนี้นะเพิ่นสาบพอมบ่อันทอหรือว่ามิจกอก็อสิบ่อยนะทอก่อก็ใช่ เจนว่าทางกอทางสาไปน้ำแต่เทพืนไม่ไรนะ wow, เออเทพื้น,นี่เบลตาจ้างเท่าไรเน,ะเนาะเหือ่อตาเนี่ยืัวลืมเลยพี่น้นองเลยเนาะแต่ว่านี่จะได้ถามเพิ่นดีปะ่ะโ <What? S 2> อ,อ้แปดล้านบบเรือเท่าไรเนาะเบิงบ้งเบิ้งลืมเลยพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดจื่อก็มินบอกเด้อพี่น้องเด้อ พอถ้าถ่ายคลิปไปไม่เลยก็ลืมไปน้ำไป้องเนาะบริษัทจดไว้จะพู่มีบินกะทิมไปน้ำมันหึงแลหละห่านมาแลวกินอีกแล้วหมากเนาะโอ้ยบริษัทดีเองเปล่านี่นั่นเ้ี่ยได้เงินไวไก่มันหลายเลยตัวเนาะขายน้ำเนาะมีแต่ตัวผูกง่ายๆนึงได้ปจากตัวหนึ่งแปดิ บ่ได้บ่ได้ป่ะเต็มที่ได้เท่าดรเจ้าเนี่ยไบ่เคยขายบ่แต่ว่าชาวชาบอตาเคยเป็นเคยเป็นพ่อค้าขายตะกี้นะวันแรกตะกี้นะไก่ไก่มันกับผมเป็นราคาเดี๋ยวนี้เนาะอ่าบอตาให้แต่ตัวสามชิพห้าพันเลยนี่นะอันนี้อ่าเพิ่ดกระขายขึ้นกระขายได้แค่นี้แหละตัวเช้าห้าเลยนะตัวสามชิพไอ้อันนี้เออมัน่ะผ่านมา จำไนีกับห้าช uh, uh, ิบห like. ah, so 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 ้าชิ0กิ้แมนแม่ก็เคยไปขายบิดบดแม่นี่ไกลเท่าแล้วให้ก็ตทกบืนให้ได้ตัวห้าสิบพอไปขายเนี้ยไอไปขายเนี้ยแผ่นอนมขายสบายนี่ทำนี่นี่ไปขายก็ได้แต่กำไรห้าพันกิบนี่นะใตัวไปอํนเดียวนี่นะชื่อได้ตัวสามสิบไปขายตัวสี่สิบตัวห้าสิบเขาจะเบาแล้วแถนี้ตัวห้าสิบเาวุูมือนี่นีห้วยเบาตาว่าหกเจ็ดชิบแล้วแถวนี้นะ ไอ้ดิขายตังเจอก็ได้กำไรมันหาชีพจะผ่านมาหลายปีแล้วแต่ยังบริหารยูทูปปุ่นเนาะอ่าเออจะเข้าอันนัผมเนาะขายไก่โจ๊ชิพโจ๊หางเรื่องเวลายคงมีตัวผู้ตัวผู้เนาะจงไว้จักโตช่องโตกระปานได้ยันตัวแม่เขาหน่อยเออขี้โจนตัวแม่กับขี้ตัวผู้กับขี้อืม những thầy bật không ơi cha nó cứ cứ lại tổ nó là nó được mà tùy năm là bỏ trăng hay này nó nó Đưa... à, à. vạn ừ. nó hết chẳng đế không khuây rồi chắc cái này hào khu chắc cái này uông um, nong và cái tắc nó, nó ẹp bó và <laughs> lớp nhảy, lớp ẹp đấy Lớp được cái lìn đấy <laughs> là lú và ta không đi được เห็นแล้วเห็นเคยขี่รถนึงได้ยินเสียงรถเนี่ยมันดักแล้วว่าโอ้ิไปแลเนาะไปป้าแล้วทีไหนหาแล้วแต่พ่อเคยเน่ว่าลูกแรงน้ำรถน้ำล่างอลยเออเริ่มใหญ่มาใหญ่มาเรื่องงานกลนี่ย่ัดเน่ยมันแยมหนาวแยมหนาวติดผ้าเอาได้ลูกหรือเปล่าเออได้ตัวน่ะ เอบอบ่ทาวว่าจักตัวอมนะห่าบ <c oughs> อได้ได้ได้ไม่ไเ้น้องหมูนะได้มาซื้นอ,น,อนี่ก็อลืม <c oughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ได้หายบ่ <c oughs> โอเยนว่าหมามีนุง่งนอนเคยได้อ่าแบบยางผ่านที่โดดใช่ <c oughs> เออแต่นี่หูเนาะเออเอเอห <c oughs> มาเพื่อนได้เวิยงกันนะหันหลังใช่ไลค่คบขนองก็ปับ <c oughs> โว้ยว่ะมาเชียนจะได้ชักยาเพื่อเด็กนี่นะ อ่ายากับบริสุทธิ์ได้สักยากันแลรอกันนะเข็มหนึ่งหาร้อยราคานี่ยสี่ร้อยหกร้อยก็เด็กเปส่วนรายเป็นได้นี่แหละตัวกลางๆตัวสี่ร้อยเนาะบอรเซ็นสักเข็มสี่ร้อยบ่ธรรมดาเออคือจะเอาคนอื่นที่นี่บุกไปยอเพื่อกนนี่มับเขาหาแนวก้อนเฮ็ด สี đi, oh, ตัวนี้อีก tí... này, ตัวนี้อีก này, หยังกิลานี่ tố, เหลนตัวนี้ hả? Ôi, ตัวนี้น่ะฮะซื้อ ยาได้สองโตเลือนเฮือนเนาะต่ว่้าท่านได้เองซีวาสีไมาจีคอแต่หันก็ยังป่วงเู่จักมีอะไรน้องๆนมเคียนเพื่อนมาตู้พันอันแล้วมันห่วงเฮือนได้เพื่อนนะคนมาไก่ใกล้ที่ได้บอกไรเชียแต่ดไลอะไรกับเมื่อะลรกับมันกับยาเด้อ ไมายมใจูนี่ราเห็นแล้วก็ไหเรยอแล้วก็ไรจเมืออ่กใจเรื่องยังไม่ตูวอลยุ๊กใจเรื่องเพื่อนนี้นะน่ะลีนชบูมีไฟขึ้นมาขึ้นมากนี่โอ้ยหฮงบ้านนาเฟียอยู่ใชโน้ได้หน่อยทำใจนะทำใจบอเนาะยก็ ว่าเห็นเป็นรูปเป็นร่างคืออะไรก็อยากให้อ่าอยากให้แล้วอยู่น้องพี่น้องเนาะอยากให้แล้วอยู่บ่แม่นอาไปอยากให้ได้ดอกเพราะว่าเอา้านี่น้องน้อยเฮืียชาจาตั้งขึ้นนี่ก็พอมีมูเนานะอ่าประชาชนเล้วเฮอตนตงเวยนมาท่านเล้วก็อ,อีกแล้ว <laughs> อ,าอาา่าเข่าให้ฟาชาตาแล้วนี่ก็เบิดได้เวียกอยู่นี่ก็มันเนี่ยชาตาก็บอดี ยังอีกสองพันมหันหามื่นมึงนี่น้องมูมโพดโพลีี่ช่างกระแพงกูโ,โนโนชะตาได้โอ้เห็นไปช่างกะโพดโพลีเฮืนชะตาเราอ่ะเอาอ่ะแมนสี่มื่นแปดว้ากันนะสี่ไอสามหมื่นหกขามือเพิ่นมันนี่สามหมื่นแดธรมาดาว่าแฮงสิลดลงหายหมดเฮงยิ่งเพิ่มขึ้นนอว่ะเพิ่นว่าเอาใช้ง่าย ง่ายบูง่ายกับทับมูลแล้วเนาะอ่าไปอยอะมาสายน้อยเว้ยฮะเมนเน่ตี้วะแต่ว่าโอเคกับเพิ่นนน่ะละอ่ามีแต่เพิ่นจังเครื่องมากเลยแบบอันนี้มื่อไหร่ก็จังคอยว่ากันวัน, 6, นนะเสาร์วันอาทิตย์นะเพิ่์นเราแต่มันจะทันแต่ว่าซื้อชรายเองมาให้เพิ่น์นให้กะรู้เปล่าเลยเนาะยันยันยันบุึกใจเพิ่์นก็มีได้เลยอ่าเห็ดเพิ่์นเห็ดเพิ่์นก็อยาก อย่างไดขึ้นกับเพิ่นอยู่นะเดี๋ยวฮาจะดวกซื้อเองก็ดีหมายซื้อมาบ่พอโน่นนี่นั่นอีกอ่ะนี่นั่งดีเอาเพิ่นเบิดอะไรแบบวะใช้เมั่กี้เนี่ยเราเพิ่เขาซื้อเครื่องถั่วไปเลยใส่ไฟมื่อกี้มีเรื่องเธออะไรเรื่องเธอบอว่าโอ้ใชยเวียดใช้ยังมันเป็นชื่นเป็นอยังนะมากขาดนะพ่อยเพราะว่าจะบ้า เพคนบ่นว่าเอา năm ฮงานเนาะน้ำแบบว่าน้ำนี่ไฟเพ่นลุไฟแน่ว่าคือเฮือนซาตาแล้วนี่ว้ายงามลมมาสิพี่น่ะแล้วว่าฮุบเขม้าแดงอยู่คืนอยู่แล้ววะห้ยยุกเนาะปีวิศัยหลายทีคนกลุ่มดิยามแรงยามแรงบัดได้ได้เฮือนสีแดงว่ะ เงี้ยผลได้สิกลับคืนมาสีเดิมหลังคานะ่ะจนโมเขียวเลยหลังคาน่ะจนแดงเลยโอ้โหเช้าเช้าเนาะไฟสีวอกได้เฮือนแคมทางคักเนาะตู้เนาะอ่าในในเขาเน่คักในในเฮือนแห่งฟ้าเธอนหนึ่งเป็นผู้วิอืมมันยะโอ้ยโอ้ยว่าหรือว่าอ่าเอฟซี FC เพิ่อนอะ บ่เห็นบ่เนาะว่าเพิ่อนย่าอยากเบิ่งเลยบ่น้องหมูนี่หรือว่าจังได๋ว่าแต่ว่าคลิปลงไปคือว่ามีผู้มิ่นผู้หยังอยู่อะแต่มีผู้เดียวเนาะที่ว่าเพิ่นติดต่อมาเรื่อยเพิ่นถามเรื่อยเนี่ยก็คืออ้ายเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเพิ่นก็อยากให้มันแล้วแต่ว่าเพิ่นผู้เดียวได้แต่ช่วยเว้าช่วยเอาเงินก็มีบ่หลายแหมเอ้ย ว่นเดี๋ยวนี้ม่ค่อยมีไฟเวเป็นบัน้องมูไอ้เป็นอะไรตอนหลักอยากที่คนเคยเวลายลายลายเดี๋ยวนี้เงียบเงาอยู่โอ้ยเนาะบอจ้าก็จนบอจักคนว่าพี่น้องเหรอเนาะมาเห็นอยู่น้องมูแต่ละมือน่ะไปเข้าโบอะไปเรไปนี่ายได้เลยดิเมื่อกะถามเรื่องเพื่อนกะถามได้เลยดิถามกะมีงานบมีเรื่องนี mưa ao à được chứ ông mưa cả mà cái bầu nhiệt pa thì ông mô nó cả hai nó cũng yên đó lại mà này cả mấy vô em si cả ở âm điện à ông mô luôn đủ đủ này đỡ vào ta chẳng đủ cả cứ ba lấy phù điêu à <laughs> bảo Việt à nó bảo nhau khuôn bảo bầu nhiệt này chẳng hay chỉ bảo chẳng nào à ra nó không bao tà chắc kỳ thai rồi à à đây chỉ hà là thi à. ยาไปไปตั้งกล้องไว้ชื่อกันว่าพืชว่าแฟนกันนะกันทีมหลายกับเมื่อว่ะ <c oughs> นั่นแล้วโยจักหญ่เห็ดอย่างน้อนน้องมูนอะมันบอกคือมีเบียกเลยมีเบียงว่าเขาลุงช่าง่เนเห็ดนนนี่นั่นเอากับอัติตามนาเบียกนางานไปเนี่ยโอ้ยจะมันเป็นแล้วนี่นี่ห้วยยัยงิี่มมีผู้จาเขามามมันมากอะมันเรือเรือเยอะ ผ <laughs> kind of ู้พนเนบึงก๋าเลยจว่าโอ้จะว่าไปชังกันห่าไลสาระอีกแล้วเรื่องะใช่ฮนตู้แมนว่าพื้นผู้บ่าวเนาะแ่ยันว่คือผู้สาวทั้น้อยเขาดอกม้ากายนี่กับเเห็นคนแปลกหน้ามาแวกเทือกกีมจะจีเซฟใช่ผู้ใดโมมีโมมี โอ้นะมีแต่บระเดงบมดแะเดี๋ยวสิออกเมื่อนี่เดี๋ยวสิแวะถามทั้งห่านเพื่อนชาวบ้าว่าอ้ายเพื่อนถามก็บอกเพื่อนแน่เพราะว่าเพื่อน่งมาแต่คืนนี่เพื่อนเอ่อเวลาถามแห่ทรายเพื่อนคือชิฮูแล้วนะเอ่าจำม่ได้พี่น้องเนาะเฮือนแาวต้นั่นคือว่าสี่เซนนะวงหนึ่งอ่าวงเงินโตเข่าห้องนะแต่ว่าสี่เซนนั้นมันจะแพงอ่าจะมาแสนห้าหรือว่าสามเซนใช่ไหม รวมทั้งใบทั้งอย่างนั้นเพราะเท่าที่ชื่อได้ชื่อไปไอลี่นั่นตั้งแต่วงมันน่ะคือว่าเสนหาอันนี้ใบมันนั้นใบละอะไรก็พุทธรวมๆแล้วกับสี่สามสี่เซนนี่นะฮอสี่โอเคอยู่ไป่น้่นะสุดหนึ่งนะนี่มีแต่วงมันก็สี่เซนนอโว้ยนักเกียอ้าวมีแต่ชูๆน้องโม นาะดื้อๆสวัสดีเนาะสวัสดีทุกแม่ไปพี่น้องเอ้ยนทางมอตาเองคือสิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะค่ําละอคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะอ่าเว้ากันอู้ลมกันไปเรื่อยเปื่อยพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่ามันบ่มีเียกเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ยังบ่ทันมีอ่าเียกมีงานเนาะ ในคลิปนี้พี่น้องมีแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็ฝากถามมาเนาะเรื่องวงกบอย่าชีถามให้ยูพี่นอ้องเลยก่อนยังไปลงมือเฮ็ดมาแต่เถื่อกระจี้ชายแต่ต่างย่างนี่แหละเน,นาะพี่น,อน,น้องเนาะจังใดก็จะพ่อเปิดพ่อเบื่อเด้อพี่น้องเนาะเข้ามาเบิร์นมาสมให้แน่เดี๋ยวขอโมกขอบใจดละลายพี่น,อน้องเนาะเสือกุ้ยไลกุ้ยเซเป็นกำลังแห่งใจใหนเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย